สองวันค่ะคุณผู้ชมคะวันที่ สิบห้า และวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์นี้นะคะ
ใช่ค่ะ
ฝ่ายค้านตั้งชื่อการอภิปรายนี้ว่า
ยุทธการกระชากหน้ากากคนดี
คืออภิปรายครั้งนี้อาจจะไม่ได้มีผลในเรื่องของการลงมติงมติอะไรแต่ว่าเป็นข้อมูลที่รัฐบาลกลัว
ไม่ไว้วางใจไม่มี
กลัวจะถูกนำมาแฉต่อสภาก่อนที่จะมีการเลือกตั้งก็ซึ่งที่ผ่านมาก็ประชาชนก็เห็นอยู่แล้วว่าสามารถจะอธิบายได้และมีข้อมูลให้ประชาชนได้ตัดสินใจ
เลือกตั้ง อธิบายได้ดี เข้าใจเลย
ก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีเสียงกันมาตลอดเลยว่าตกลงจะจะได้ไหมจะไปตลอดรอดฝั่งหรือเปล่าหรือว่าจะมีกลเกมอะไรต่างๆที่ทำให้การประชุมในครั้งนี้เนี่ยการอภิปรายในครั้งนี้ไม่สามารถที่จะผ่านไปได้
ค่ะ
โอ้โหนี่ถึงขนาดนี้เลยนะ
เขากลัวกันตั้งแต่ว่าจะได้อภิปรายไหมเนี่ยวันแรกสภาจะล่มหรือเปล่าเพราะว่า
เมื่อเช้านี่ก็ลุ้นๆกันอยู่นะว่าเอ๊ะทำไมพอเปิดทีวีมาเนี่ยทำไมมันนานนานจังคุณผู้ชมเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยนัดกันตั้งแต่ช่วงเวลา
ลุ้นค่ะ
เก้านาฬิกาสามสิบนาที
ค่ะ
แต่ว่ากว่าจะถ่ายทอดได้แล้วคุณหมอชลน่านจากพรรคเพื่อไทยเนี่ยกว่าจะขึ้นไป
ผู้นำฝ่ายค้าน
อภิปรายได้เนี่ยก็ประมาณสัก
เปิด
สิบโมงครึ่ง
ค่ะ
นึกว่าจะไม่นึกว่าจะไม่ครบ
นึกว่าจะล่มเสียแล้ว แต่ว่าเขาก็ลุ้นกันตั้งแต่ฝนตก
อ๋อ
แล้วมันก็เลยดีเลย์ฝนตกรถติด
งั้นแสดงว่าเป็นสาเหตุหนึ่งที่อาจจะทำให้แบบสสเดินทางไปที่สภาช้า
แต่ยังต้องจับตาดูต่อค่ะ คุณวิลาสินี เพราะว่าคุณศักดิ์สยามชิดชอบ
ค่ะ
ก็ยืนยันกับนักข่าวว่า
เพราะ ว่า
ถ้าเกิดว่าฝ่ายค้านเนี่ยอภิปรายนอกกรอบ พรรคภูมิใจไทยจะไม่อยู่เป็นองค์ประชุม
งั้นอย่างนี้ค่ะคุณผู้ชมคะเพราะว่าเมื่อเช้าที่ผ่านมาท่านประธานชวน บอกว่าตอนนี้สภาในสสสสในสภาเนี่ยเหลือ สี่ร้อยสิบแปด คน
ค่ะ
เพราะมีการลาออกไปเท่ากับองค์ประชุมที่ท่านประธานชวนได้บอกเนี่ยคือ สองร้อยเก้า
ค่ะ
ถ้าเสนอนับองค์ประชุมเมื่อไหร่ไม่ถึง สองร้อยเก้า ก็นั่นแหละค่ะเท่ากับจมน้ำกลางทางนะคะท่านชวนบอกว่าประชาชนไปดูเอาได้รวมถึงสสที่เป็นคู่แข่งในพื้นที่เนี่ยดูได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ว่าถ้าหากประชุมสภาล่มในครั้งนี้ไปขอได้เลยแล้วก็เอาข้อมูลเนี่ยไปบอกกับประชาชนในพื้นที่ว่าสสที่อยู่ในพื้นที่แข่งคนนี้ไม่มาประชุมสภา
จะเสียมากกว่าได้นะ
ขอข้อมูลจากสภาได้เลยท่านประธานชวนบอกสองวันค่ะคุณผู้ชมคะวันที่ สิบห้า และวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์นี้นะคะ
ใช่ค่ะ
ฝ่ายค้านตั้งชื่อการอภิปรายนี้ว่า
ยุทธการกระชากหน้ากากคนดี
ก็ยืมฉายาของทางผู้สื่อข่าวไปตั้งนะคะ
ค่ะ มาใช้
รวมใช้เวลาทั้งหมด สามสิบสอง ชั่วโมงนะคะแล้วก็จะแบ่งเป็นพรรคฝ่ายค้าน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ค่ะ
ครม.และพรรคร่วมรัฐบาลอีก แปด ชั่วโมงก็จะเริ่มตั้งแต่คือ
ค่ะ
เก้านาฬิกาสามสิบนาทีวันนี้ซึ่งวันนี้ก็เริ่มเลทนะแล้วก็ไปจนถึงตีสองของวันที่
ค่ะ
สิบหก กุมภาพันธ์
แบ่งเวลาอภิปรายวันแรกแบบนี้ค่ะ ฝ่ายค้านมีสิทธิอภิปรายได้ตั้งแต่ เก้านาฬิกาสามสิบนาที เก้าโมงครึ่งจนถึงเที่ยงคืนครึ่งยี่สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที
ค่ะ ค่ะ จะน่าจะเลทได้นะน่าจะเลทก็ขยับไปได้เลยแบบนี้
ส่วนมากก็จะมีการเลทๆกัน
ถูกต้อง
ครม.แล้วก็สสพรรคร่วมรัฐบาลเองในวันแรกเนี่ยถูกตีกรอบการชี้แจงเอาไว้ที่ ห้า ชั่วโมงค่ะ
ส่วนวันที่สองค่ะฝ่ายค้านได้เวลาซักถามแล้วก็รวมถึงการให้คำแนะนำต่างๆนี่นะคะ สิบสอง ชั่วโมง
ค่ะ
แล้วก็ทางครม.นะคะสามารถจะชี้แจงได้เพิ่มเติมก็คือ สาม ชั่วโมงด้วยกันคืออภิปรายครั้งนี้อาจจะไม่ได้มีผลในเรื่องของการลงมติงมติอะไรแต่ว่าเป็นข้อมูลที่รัฐบาลกลัวกลัวจะถูกนำมาแฉต่อสภาก่อนที่จะมีการเลือกตั้ง
ไม่ไว้วางใจไม่มี เลือกตั้ง แต่ในขณะเดียวกันถ้าเกิดสามารถอธิบายข้อสงสัยของฝ่ายค้านได้ก็ได้ได้เคลียร์ตัวเอง
ก็ซึ่งที่ผ่านมาก็ประชาชนก็เห็นอยู่แล้วว่าสามารถจะอธิบายได้และมีข้อมูลให้ประชาชนได้ตัดสินใจนะคะ
อธิบายได้ดี เข้าใจเลย เห็นด้วยค่ะ
อันนี้เป็นภาพสดๆนะคะท่านท่านนี่ท่านนายกใช่ไหมคะที่นั่งก้มหน้าเนี่ย
ตอนนี้ ท่านนายกรัฐมนตรีค่ะ
อ๋อท่านนายกก็ดูข้อมูลนะคะนี่ก็ถือว่าเป็นการเปิดนะคะอภิปรายของทาง
ตรงกลางก็เป็นประธานชู
ผู้นำฝ่ายค้านนะคะ
ค่ะคุณหมอชลน่านศรีแก้ว
อืม
ก็พูดหลายเรื่องเห็นมีเรื่องแผ่นดินไทยอะไรต่อมีอะไรด้วยก็ติดตามกันได้แต่เขาคาดการเอาไว้ว่าในสองวันนี้จะมีประเด็นที่ใช้กระชากหน้ากากคนดีไม่น่าจะหลุดกรอบจากนี้ไป
โอ้โห บิ๊กเนมต่างๆแล้วก็รวมถึงสิ่งที่กำลังเป็นข่าวอยู่ทุกวันนี้แล้วก็หลายๆคนติดตามนั่นก็คือเรื่องของทุนจีนสีเทานะคะ
ทุน
ข่าวเช้าในวงการสีกากีต่างๆซึ่งพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็ปฏิเสธไม่ได้เพราะว่าเป็นผู้ที่นั่งหัวโต๊ะ
ค่ะ
นะคะของตำรวจท่านนายกรัฐมนตรีดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมด้วยก็คาดการณ์กันว่าจะโดนปมเฉาในแวดวงสีกากี
แล้วก็มาเชื่อมโยงไปถึงกรณีตู้ห่าวในทุนจีนเทาด้วย
เขาเรียกว่าเป็นการสั่นคลอนแล้วก็ลดความน่าเชื่อถือ
ค่ะ
ของผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ในประเทศไทยนะคะ
ใช่
นอกจากนี้ก็ยังมีคดีที่เกี่ยวข้องซึ่งตอนนี้เป็นอดีตอธิบดีกรมอุทยานไปแล้วที่ก่อนหน้านี้ถูกไปบุกจับ
ล่อซื้อ
อ่าแล้วก็เป็นเขาเรียกว่ามีการลามไปถึงสายสัมพันธ์ของบิ๊กข้าราชการในฐานะน้องชายบิ๊กทหารซึ่งเป็นเพื่อนร่วมรุ่น
ค่ะ ค่ะ
กับท่านนายกรัฐมนตรีทีนี้ปรากฏว่ามันสะท้อนท่าทีเรื่องนี้ว่าหลังเกิดเหตุก็มีการเซ็นคำสั่งโดยท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยเซ็นคำสั่งให้ไปช่วยราชการสำนักนายกรัฐมนตรีเท่านั้น
ใช่ค่ะ คนก็เลยมองว่าเอ๊ะแค่นี้หรือ
อ่าคำถามมันก็เลยเกิดขึ้นเยอะนะคะว่าเอ๊ะการลงโทษเนี่ยมันหนักเบาอะไรยังไงเกี่ยวข้องกับเรื่องของระบบอุปถัมภ์หรือเปล่า
ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็เลยกลายเป็นประเด็นไปซึ่งก็คาดกันว่าเดี๋ยววันนี้หรือว่าวันพรุ่งนี้ก็คงจะมีการพูดถึงเรื่องนี้ด้วย
ค่ะ
นอกจากนี้เนี่ยในฐานะที่ท่านนั่งเป็นหัวโต๊ะนะคะหรือว่าเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมด้วยก็จะถูกตั้งคำถามเรื่องของงบประมาณของท่านโดนทุกที
แน่นอน ทุกครั้งงบประมาณกองทัพเพราะว่า
ทุกที เป็นทหารเป็นอดีตทหาร
ใช่ เป็นอดีตทหารและพื้นฐานก็หลายๆพรรคอภิปรายในหลายๆรอบว่าเยอะไปหรือเปล่า อยากให้ลดทอนไปให้กระทรวงอื่นบ้างแนวนี้
ค่ะแล้วก็นอกจากนี้ก็มีประเด็นเรื่องของการช่วยเหลือแล้วก็
ค่ะ
รวมถึงหลังจากที่ทางเรือหลวงสุโขทัย
สุโขทัยอับปาง
นะคะอับปางลงนะคะเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นประเด็นต่างๆที่คาดกันว่าน่าจะมีผลแล้วก็สะเทือนไปถึงท่านนายกรัฐมนตรีเหมือนกันสิ่งสำคัญก็คือว่าท่านนายกรัฐมนตรีต้องชี้แจงทุกเรื่องนะคะอาจจะไม่ใช่แค่เรื่องนี้นะอาจจะมีเรื่องอื่นๆด้วยเพราะว่าทุกเรื่องนี่เกี่ยวข้องกับท่านนายกรัฐมนตรีทั้งหมดเลย
ให้ได้ ในฐานะผู้กำกับสูงสุดของฝ่ายบริหารด้วย
นี่ดีกว่าคนนี้หลังจากที่พูดแค่แบบวรรคสั้นๆ
ไม่รู้
กับไม่บางทีก็ผมได้ชี้แจงไปหมดแล้วอะไรแบบนี้นะ
ไม่เป็นความจริง
เปลี่ยนไปแล้วนะท่านไปทรงอย่างแบดบ้างอะไรบ้างเนี่ยก็
วาย ทู เค ท่านก็มาค่ะ
ก็น่าจะได้เห็นอะไรที่เปลี่ยนไปในสภาสำหรับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะคะสิ่งที่เกี่ยวข้องนั่นก็คือแน่นอนเรื่องของตู้ห่าว
นี่ ค่ะ
ในทุนของพรรคพลังประชารัฐที่ไปบริจาคแล้วก็มีตัวเลขขึ้นมาเป็นชื่อสามล้านกว่าบาทเนี่ยนะคะอันนี้ก็ต้องมีการชี้แจงในรายละเอียดด้วย
ชัดเจน ค่ะ อีกหนึ่งคนก็หลายเรื่องเหมือนกันช่วงนี้คุณอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขคาดว่าจะโดนเรื่องแรกคือป้ายประชาสัมพันธ์ด้านหน้าโรงพยาบาล
ค่ะ นี่ก็สดๆร้อนๆเลยถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้ทางคุณหมอต่างๆที่อยู่ในกระทรวงสาธารณสุขจะออกมาบอกว่าไม่เกี่ยวข้องกับท่านรัฐมนตรีก็ตามแต่ว่าหน้าท่านรัฐมนตรีไปอยู่ที่นั่น
ไม่ได้อยู่แค่ป้ายหน้าโรงพยาบาลด้วยนะคะอยู่ทุกที่ที่เกี่ยวข้อง
ล่ะ อยู่ทุกที่เลยอะ ลิฟต์ด้วยอะไรด้วยนะคะเยอะแยะไปหมดเลยแต่ว่าถึงแม้บอกว่าจะออกมาปฏิเสธว่าไม่เกี่ยวข้องแต่ว่ามันเป็นการใช้งบซึ่งหลายๆคนก็น่าจะจ้องแล้วล่ะว่ามันอาจจะผิดเรื่องของกฎหมายเลือกตั้งหรือเปล่านะคะ
เหมาะสมหรือไม่ ค่ะ ใช่
แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องก็คือเรื่องของการโยกย้าย
หมอสุพัฒน์
นายแพทย์สุพัฒน์ ฮาสุวรรณกิจนะจากที่จะนะ
ค่ะ
ไปอีกที่หนึ่งที่สงขลาเป็นโรงพยาบาลเนี่ยนะคะอันนี้อันนี้เป็นประเด็นใหญ่นะ
ใช่ วันนี้ม็อบเพื่อนหมอสุพัฒน์ก็
อืม
มาตั้งแต่เมื่อวานแล้วค่ะมาอยู่ที่หน้ากระทรวงสาธารณสุขแล้วก็วันนี้ประกาศแล้วว่าเดี๋ยวจะเคลื่อนพลมายื่นหนังสือให้ประธานชวนหลีกภัยที่หน้าสภาเพราะว่ามีการอภิปราย
ค่ะ อืม
ยื่นที่สภาเสร็จวันถัดมาจะไปยื่นที่ทำเนียบรัฐบาล
ค่ะ
ให้กับนายกรัฐมนตรี
ซึ่งก็ไม่ใช่เป็นครั้งแรกที่ชมรมแพทย์ชนบทปะทะกับผู้บริหารของกระทรวงสาธารณสุข
ค่ะ
ก็เป็นเรื่อยมานะคะนับตั้งแต่ช่วงการเกิดเหตุการณ์การระบาดของโควิดหลังจากนั้นเราก็เห็นเรื่องของความแตกร้าวความร้าวฉานต่างๆเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องด้วยกัน
ค่ะ
ส่วนคุณศักดิ์สยามชิดชอบนี่ค่ะอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งท่านที่จะถูกอภิปรายหรือว่าที่จะมีการนำข้อมูลออกมานี่ก็เป็นข้อมูลเดิมนะคะเรื่องของที่ดินเขากระโดงนะคะที่ผ่านมาก็อาจจะยังอธิบายไม่ค่อยเคลียร์เท่าไหร่
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ อืม
แล้วจะทำยังไงหลังจากนี้เพราะว่าต่างเรื่องต่างๆเนี่ยคือเข้าสู่ศาลจบหมดแล้วนะคะแล้วก็รวมถึงการหัวประมูลโครงการต่างๆของกระทรวงคมนาคมนะคะอย่างเช่นสายสีส้มต่างๆที่มีคนบอกพูดถึงข้อมูลก่อนหน้านี้อย่างคุณสามารถราชพลสิทธิ์
ค่ะใช่ ค่ะ
ก็ได้มีการเปิดเผยข้อมูลเรื่องของการ
ด้วย
ให้ไทม์ไลน์รวมถึงวิธีการต่างๆรวมถึงตั้งข้อสังเกตต่างๆเกี่ยวกับการให้คุณสมบัติของบริษัทใดบริษัทหนึ่งเนี่ยผ่านเข้ามาได้ยังไง
พูดไปนะคุณวิลาสินีที่ตั้งคำถามตั้งแต่เบรกก่อนหน้าเรื่องจะมีอะไรออกมาจากการประชุมครม.อีกหรือไม่
ค่ะ
หนึ่งเรื่องเดี๋ยวอีกห้ารอบเนี่ยต้องจับตาดู
ก็อันนี้หนึ่งเลย ค่ะ แล้วก็นอกจากนี้ยังพูดถึงเรื่องของการถือหุ้นของบุรีเจริญนะคะซึ่งก่อนหน้านี้ก็ถือหุ้นอยู่แล้วก็อาจจะเข้าข่ายเรื่องของการซุกหุ้นต่างๆนี่ก็เป็นข้อมูลที่คาดกันว่าน่าจะนะคะถล่มคุณศักดิ์สยาม
ค่ะ หรือเปล่า ค่ะถัดมาค่ะรัฐมนตรีพาณิชย์คุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์เรื่องที่คาดว่าจะโดนอภิปรายก็จะมีเรื่องของการควบคุมราคาสินค้าแก้ไขปัญหาปากท้องได้หรือเปล่าในช่วงเวลานี้แล้วก็มีเรื่องของ พนันออนไลน์หมาเก๊าแปดแปดแปด
ก็คุณคุณบอสไงคนที่สองนะคนรอง
ที่ว่าเป็นอดีตว่าที่ผู้สมัครของพรรคตั้งแต่ปีหกสอง
เป็นรายชื่ออันดับที่เท่าไหร่นะคะสี่สิบกว่าเนี่ยดิฉันจำไม่ผิดขออภัยก็อยู่ในบัญชีอยู่ในสสปาร์ตี้ลิสต์ของพรรคประชาธิปัตย์ก็มีการตั้งคำถามว่าเอ๊ะแล้วตกลงที่พรรคประชาธิปัตย์มีการคัดเลือกหรือว่าดูคุณสมบัติของผู้ที่จะมาเป็นสสบัญชีรายชื่อหรืออะไรยังไงก็ต้องตอบคำถามให้ได้ด้วยเหมือนกันแต่ถึงแม้ว่าทางพรรคจะออกมาบอกแล้วว่าตอนนี้ไม่ใช่แล้วไง
ค่ะ ค่ะ นะ ไม่ใช่แล้ว
แต่คนก็จะโยงไปถึงว่าอ้าวแล้วในอดีตล่ะคุณใช้วิธีการคัดเลือกยังไง
ก็ปฏิเสธไม่ได้กับการถูกเชื่อมโยงเพราะว่าพรรคอื่นก็โดนเชื่อมโยง <laughs> คือสมาชิกพรรคอื่นที่ไปกระทำความผิดก็ถูกเชื่อมโยง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ไม่ใช่พรรคแรกที่โดนก็ต้องตอบให้ได้
ค่ะนี่ก็เป็นถือว่าเป็นไฮไลท์แล้วก็ คณะรัฐมนตรีรวมถึงผู้ที่จะต้องอธิบายเรื่องนี้ต้องอธิบายให้กับประชาชนได้รับทราบด้วยแต่ว่าไฮไลท์สำคัญก็คือว่าอยากจะให้คุณผู้ชมดูเกมนะคะในการ
ค่ะ
เดินหมากในครั้งนี้ การอภิปรายในครั้งนี้เนี่ยไม่ได้มีเป้าหมายอะไรนอกจากเป็นการที่จะเปิดเผยข้อมูลให้กับประชาชน
ได้รับทราบ
ได้รับทราบก่อนการเลือกตั้งเพราะฉะนั้น
เพราะว่าหลาย หลายข้อมูลประชาชนปกติอาจจะเข้าไม่ถึงไม่เหมือนกับกรรมาธิการชุดต่างๆที่สสเขานั่งทำหน้าที่กัน
ค่ะลองติดตามดูกันนะคะก็คาดกันว่าการประชุมสภาสองวันนี้นะคะการอภิปรายต่างๆเนี่ยน่าจะผ่านไปได้ด้วยดีสำหรับการอภิปรายทั่วไปแบบไม่ลงมติวันที่สิบห้าแล้วก็สิบหกนี้นะคะ
ค่ะ